เทพทลายนภา ตอนเหตุการณ์สุดคับขัน เสียงโครมคราหนึ่ง ฟู่อิงพุ่งชนทะลุหลังคาบ้าน ร่วงลิ่วลงอย่างหนักหน่วง กระดูกสันหลังกดทับซี่โครงไม้หักไปหลายซี่ สุดท้ายร่วงหล่นลงยังกองหญ้าฟางบนพื้น รอบบริเวณปรากฏเสียงม้าร้องดังสะท้าน ม้าพุ่งผีหลายสิบตัว ได้รับความแตกตื่น พากันยกขาหน้าขึ้น สภาพการชุลมุนวุ่นวายถึงที่สุด ที่แท้สถานที่นี้เป็นโรงม้าแห่งหนึ่ง ฟู่อิงฝืนยิ้มกราหนึ่ง หวนนึกถึงเมื่อครู่เมิ่งเช่อสิงใช้ท่าจู่โจมสถานฟ้าสะเทือนดิน มั่นว่าตนเองอาศัยการลอยตัวพุ่งถอย สลายอานุภาพส่วนใหญ่ไป ยังไม่อาจหลีกเลี่ยงจากการรับบาดเจ็บ ยามนี้ยากที่จะเกรงกลมป่านขึ้น ต่อทั้งร่างไร้เรี่ยวแรงไม่สามารถต่อสู้กับผู้คนอีก ขณะที่สถานการณ์ยังคับขันสร้างความร้อนรุ่นใจนัก ฟู่อิงทราบดีว่าหากมีเวลาประมาณธูปไหม้สองดอก ก็สามารถฟื้นฟูพลังฝีมือส่วนใหญ่ เมื่อถึงเวลานั้นต่อให้ย่ำแย่ที่สุดก็หลบหนีไปได้ เมื่อมองออกนอกโรงม้าพายุฝนเริ่มอ่อนลง เสียงฟ้าร้องค่อยเบาบาง สำหรับปรากฏการณ์ธรรมชาติฟู่อิงเกิดความรู้สึกที่สนิทสนม คล้ายกับเด็กซุกซนที่หลงทางได้พบกับมารดาปราณีอีกครั้ง ขณะครุ่นคิดฟู่อิงใจสั่นสะท้านที่แท้จิตวิญญาณ เกิดการแจ้งเตือนภัย มีพลังอันชั่วร้ายอำมหิตขุมหนึ่งกำลังค้นหาร่องรอยเขา ฟู่อิงฝืนใจลุกขึ้นยืน รู้สึกตาลายสมองหมุน อาการบาดเจ็บบอบช้ำอย่างหนักหนากว่าที่คาดคิดไว้อีก ฟู่อิงรวบรวมสติสมาธิ อาการตาลายสมองหมุนค่อยเลือนหายไป สถานการณ์รีบร้อนคับขัน ฟู่อิงรีบผลักประตูรั้ว เดินออกจากโรงไม้ที่เบื้องนอกเป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ ไม่เห็นมีผู้คน ภายใต้ฝนฟ้าคะนองเช่นนี้ซุ้มเสียงทั้งมวลล้วนถูกกลบบดบัง ผู้คนในที่นี้ย่อมไม่ได้ยินเสียงพุ่งชนซี่โครงไม้ของโรงม้าหักสลายไป ฟู่อิงออกจากโรงม้าโถมออกไปสิบวา จึงถึงเชิงกำแพงล้อมรอบสวนดอกไม้รวบรวมเรี่ยวแรงเออสุดท้ายกระโดดขึ้นไป ใช้เท้าเหยียบกำแพง ต่อจากนั้นตีลังกากลับไปร่วงหล่นบนลานหญ้า ตลอดรายทางที่ฟู่อิงออกจากโรงม้าล้วนเดินไปตามพื้นดินเหลืองเผยเห็นรอยเท้าเป็นแนว การกลับไปครั้งนี้กลับเหยียบย่ำตามพื้นหญ้า เขาไม่เข้าทางประตูโรงม้าแต่อ้อมไปหลังโรงม้า ค่อยปีนหน้าต่างพุ่งตัวเข้าไป ซ่อนตัวอยู่หลังสิ่งของเหลือใช้แล้วกองหนึ่ง ยามนี้ฟู่อิงหมดเรี่ยวสิ้นแรง แทบสิ้นสติสมประดีไป นี่ย่อมไม่อาจเป็นเช่นนั้น ฟู่อิงรีบรวบรวม สติเริ่มโคจรพลังรักษาบาดเจ็บ อาศัยเคล็ดวิชาในม้วนภาพเทพประยุทธ์ ดึงดูดพลังงานของฟ้าดิน และจักรวาลอย่างเต็มที่ ในความเงียบสงบจิตวิญญาณพลันสั่นไหว ฟู่อิงเปิดเปลือกตาขึ้นเล็กน้อย มองลอดข้าวของที่เหลือใช้ออกไป เงาคนถลันวูบหนึ่งนักพรตหญิงของชุดพรตอายุประมาณสี่สิบปีนางหนึ่งพุ่งปราดเข้าโรงม้าในมือถือแส้ยาวเส้นหนึ่ง นักพรตหญิงนี้หน้าตาหมดจดแซ่แต่สองตายามกระพริบทอประกาย อันดุร้ายอำมหิตเป็นที่น่าตระหนกนัก ยามนี้นางกำลังตรวจดูช่องแตกที่ฟู่อิงร่วนลงลงมา ต่อจนริ้วรอยบนพื้นนางยามเคลื่อนไหวรวดเร็วดุจภูตพราย บรรดาให้ผู้คนเกิดความรู้สึกคล้ายจริงคล้ายเท็จยามตกอยู่ในห้วงฝันร้าย ฟู่อิงสะท้านใจรุนแรงดูออกว่านักพรตหญิงนางนี้ยากต่อแย่ในเวลาสั้นนี้หากตนเองต่อสู้กับนางคงต้องตายอย่างแน่นอนถ้าไม่ทราบว่าปรากฏสตรีดุร้ายเช่นนี้ผุดโผล่จากที่ใด มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับตนเอง ฟู่อิงหยุดการเคลื่อนไหวทั่วร่าง รวมทั้งการลืมตาและหายใจเข้าออกเพื่อไม่ให้กระตุ้นปฏิกิริยารับรู้ของยอดฝีมือชั้นพิเศษเช่นนี้ นักพรตหญิงนั้น พลันพิ้วกายออกจากประตูโรงม้ากู่ร้องเสียงแหลมเล็กคราหนึ่งขณะเดียวกัน ทั่วสี่ทิศแปดทางก็มาเกิดเสียงกู่ร้องที่แตกต่างดังมา ฟู่อิงตื่นตระหนกยิ่งนักพรตหญิงนางนี้ยากต่อแย่อยู่แล้วยังมีพวกพ้องอีกดีที่ตนเองไม่ได้คิดหาทางหลบหนีตรงกันข้ามกับทิ้งร่องรอยที่ผิดพลาดชักจูงให้พวกมันเดินผิดทาง ไม่เช่นนั้นหากหลบหนีโดยผลีผามคงพลัดตกไปในร่างแหคนทมิฬดุร้ายเหล่านี้นี่เพียงเป็นวิธีถ่วงเวลาเมื่อคนร้ายเหล่านี้หาตนเองไม่พบอาจย้อนกลับเข้ามาอย่างที่นี้เมื่อถึงเวลานั้นก็ไม่มีวันพลิกฟื้นกลับมาได้แล้ว ฟู่อิงไม่มีทางเลือกอื่นอีกสงบจิตสำรวมใจโคจรพลังพักผ่อนชั่วพริบตาเข้าสู่ห้วงฟ้ามนุษย์หลอมรวมเป็นหนึ่ง เพียงเวลาชั่วธูปไหม้ครึ่งดอกมันเกิดซุ้มเสียงหนึ่งกระทบโสตปลุกฟู่อิงตื่นขึ้นมา เมื่อลืมตาขึ้นภายในโรงม้ามีชายกลางคนผอมสูงผู้หนึ่งกำลังเดินวนโดยรอบปากเรียกเบาว่าจอมยุทธฟู่อิงท่านฟู่ ฟู่อิงอาศัยจิตวิญญาณติดต่อกับจิตวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามคราหนึ่ง ชายกลางคนนั้นสะท้านทั้งร่างสีหน้าปรากฏแววเคลือบแคลงสงสัยแสดงว่าไม่เข้าใจว่าตนเองไฉนเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้ฟู่อิงตัดสินใจผุดลุกขึ้นกล่าวว่า ท่านสอหาเราผู้แซ่ฟู่ด้วยเรื่องใดนะ ชายกลางคนพอพบเห็นเขามีสีหน้ายินดียิ่งกล่าวนอบน้อมว่า เราเซี่ยงอูจงหมู่มารร้ายสำนักทศเยนกำลังตามล่าท่าน ดีที่พวกเรามีการเตรียมการไว้โปรดตามเรามา ฟู่อิงกล่าวเสียงราบเรียบว่าขอเพียงเป็นระยะที่ไม่ไกลเกินไปคงไม่มีปัญหาเซี่ยงอูจงกล่าวเป็นเชิงเข้าใจว่ารับรองไม่ไกลโปรดตามเรามา พางพุ่งปราดออกไป ฟู่อิงตามติดโดยกระชั้นชิดพบว่าตนเองฟื้นฟูรวดเร็วกว่าที่คาดคิดไว้หลายเท่าม่านว่ายังไม่อาจต่อสู้กับผู้คนแต่สามารถเกรงลมปราณใช้วิชาตัวเบาได้โดยไร้อุปสรรค เมื่อครู่เขาแม้อาศัยการสัมผัสทางจิตวิญญาณลงความเห็นว่าเซี่ยงอูจงมีเจตนาดีแต่ยังจงใจบอกว่าตนเองรับบาดเจ็บสาหัสปกปิดความตื้นลึกหนาบางของตนเองไว้ ทั้งสองรีบเดินออกจากถนนปรากฏวัวเทียมเกวียนคันหนึ่งแล่นมาช้าๆหยุดลงตรงหน้าทั้งสองคนแต่งกายเช่นชาวนาผู้หนึ่ง ประจำที่นั่งต้อนวัว เซี่ยงอูจงกล่าวเบาว่าท่านนี้คือเถียฉุนอี้แห่งสำนักฉีเหลียนจากนั้นยื่นมือแหวกหญ้าเสบียงซึ่งสูงราวภูเขาเล็กๆบนเกวียนออกเปิดช่องลับที่ใต้เกวียนแห่งหนึ่งกล่าวว่า จอมยุทธฟู่เรื่องราวมีความจำเป็นต้องลดตัวท่านสักราพวกเรายังมีคนจัดการกับหมู่มารร้ายเหล่านี้ ฟู่อิงฝืนยิ้มคราหนึ่งคาดไม่ถึงว่าตนเองก็มีวันนี้ เขาผู้นี้มีนิสัยปราดเปรียวรู้จักปรับตัวจึงไม่ถือสาถลันวูบไปซ่อนตัวในช่องลับ เซี่ยงอูจงช่วยเขาปิดช่องลับจะแจงปูแผ่นไม้ไว้แผ่นหนึ่ง แล้วค่อยปูแผ่นไม้อีกแผ่นหนึ่งทับซ้อนเป็นสองชั้นเว้นระยะประมาณหนึ่งนิ้ว ดังนั้นต่อให้มีคนพบเห็นช่องลับหลังจะเปิดออกเพียงเห็นแผ่นไม้แผ่นหนึ่ง นับเป็นการออกแบบจะสร้างอย่างประณีต เซี่ยงอูจงปูหญ้าเสบียงกลบไว้ดังเดิมรถเทียมเกวียนก็เคลื่อนต่อไปอย่างแช่มช้า วัวเทียมเกวียนแล่นช้ายิ่งประมาณชั่วทูบไม้หมดดอก ค่อยวกเข้าสู่เส้นทางที่ออกจากเมือง เทียชุนอี้ถือแส้ยาวหัวใส่หลังวัวเบาๆเป็นลักษณะท่าทางของชาวชนบทที่รื่นรม เห็นประตูเมืองปรากฏแก่สายตาผ่านปรากฏพลังกระบี่สายหนึ่งแทงจากด้านซ้ายใส่ท้ายทอยเถียฉุนอี้กระบี่ยังมาไม่ถึงพลังอันเย็นเยียบก็แล่นจู่โจมมาถึงก่อน ยามนี้เถียฉุนอี้ต้องตัดสินใจในฉับพลันมันหนึ่งนั้นลงมือตอบโต้ใช้เวลาที่กระชั้นสั้นจู่โจมสังหารศัตรู อีกทางหนึ่งคือไม่แยแสสนใจใช้ชีวิตเป็นเดิมพันว่าศัตรูเพียงเสือกแทงกระบี่ทดสอบดูหาได้คิดปิดโปงสังหารไม่ มันตัดสินใจเลือกวิธีหลังปลายกระบี่แทงถึงต้นคอแล้วระยะห่างเพียงนี้ต่อให้เถียชุนอี้เปลี่ยนเป็นตั้งใจหลบเลี่ยงก็ไม่ทันการ ปลายกระบี่แทงเข้ามาอีกสองนิ้วก็วกกระบี่เคลื่อนขวางคล้ายบุปผาพิรุณเต็มฟ้าถมแทงใส่เกวียนที่บรรทุกเต็มไปด้วยหญ้าเสบียง ชั่วลัดนิ้วมือกระบี่ยาวแทงถูกแผ่นไม้ที่ปูรองรับหญ้าเสบียงสี่สิบครั้งคราหากว่าในหญ้าเสบียงซ่อนตัวไว้ คงถูกทิ่มแทงเป็นรูปรุผุนแล้ว คนใช้กระบี่ไม่พบสิ่งผิดปกติใดพลันเร้นหายไป ตั้งแต่เริ่มต้นจนยุติเทียชุนอี้ไม่ได้เหลียวหน้ากลับไป แต่ใช้หางตาเหลือบแลว่าคนลงมือตรวจค้นเกวียนคล้ายเป็นชายหนุ่มชุดขาวผู้หนึ่ง คาดว่าคงเป็นมือดีรุ่นที่สองของสำนักทศเยน คนทะเบียนดุร้ายเหล่านี้ทำงานด้วยความรอบคอบรัดกุมไม่เปราะปะละเว้นเป้าหมายที่น่าสงสัยใดๆ ภายใต้การควบคุมบังคับของเถี่ยชุนอี้ วัวเทียมเกวียนเคลื่อนช้าๆออกจากเมือง เดินทางประมาณครึ่งชั่วยามบ้านเรือนสองฝ้าข้างเริ่มบางตาลง ที่ห่างไปปีเก๋งเล็กๆหลังหนึ่งภายในเก๋งนั่งไปด้วยชายกันร่างสันทัดผู้หนึ่งที่ด้านข้างยังยืนไปด้วยชายหนุ่มอายุระหว่างยี่สิบเศษถึงสามสิบเศษจำนวนสี่คนที่กลางหลังสะพายอาวุธชนิดต่างๆเถี่ยชุนอี้ลอบร้องผิดท่าชายกันร่างสันทัดคือเจ้าธรรมลี่ชง นี่เรียกว่าเพิ่งขับไล่เสือร้ายออกจาก ออกทางประตูหน้าปรากฏสุนัขป่าเข้ามาทางประตูหลังตอนนี้หนทางเพียงหนึ่งเดียวคือรอให้กำลังหนุนฝ่ายตนรุดมาถึง เจ้าธรรมลี่ชงหัวเราะดังยาวนานกล่าวว่าพี่เถียระหว่างนี้เป็นอย่างไรไฉนทำหน้าที่ขับเกวียนเหรอ เทียชุนอี้กล่าวว่า พี่เล่คงมีสภาพไม่ดีกว่าผู้น้องไม่เช่นนั้นไฉนกลายเป็นผู้ดูแลเก๋งในที่นี้เหรอ ดวงตาเจ้าถามลี่ชงทอประกายมหิตวูบหนึ่งคงเป็นนี่เปลือกนอกหยาบกร้านห้าวหาญแท้จริงจิตใจคับแคบมีนิสัยโหดเหี้ยมอำมหิตชายหนุ่มอายุประมาณยี่สิบห้าปีที่อยู่ซ้ายมือของวันผู้หนึ่งตวาดว่าบางอาจกลับกล้าเสียมารยาทต่อซือจุนท่านอาจารย์ ขาดคำชักดาบออกถือมั่นก้าวยาวเข้าหาเถี่ยชุนอี้บนหลังวัวเทียมเกวียน เจ้าทำลี่ชงตวาดว่า เว้ยสงกลับมา มันทราบว่าเถี่ยชุนอี้แม้อยู่ห่างไกลถึงเขตชายแดนในดินแดนภาคกลางน้อยครั้งได้ยินชื่อเสียงเรียงนาม แต่มีไหวพริบปราดเปรียวพลังฝีมือก็สูงเยี่ยมที่นี้นอกจากตนเองแล้วอื่นๆล้วนไม่ใช่คู่มือของอีกฝ่าย ครั้งกันโน้นเนื่องจากตนเองมีข้อบาดหมางกับเถี่ยชุนอี้จึงทราบความร้ายกาจของอีกฝ่าย เถี่ยชุนอี้เห็นว่าถึงอย่างไรต้องลงมือไหนเลยยอมปล่อยปะละเว้นโอกาสอันดีนี้พานตวัดแส้ยาวในมือขึ้นหัวใส่เว่ยสง เว่ยสงผู้นี้ถือดีว่ามีจานหนุนหลังปกติอาละวาดตามชายฝั่งทะเลแถบฮกเกี้ยนเห็นศัตรูหัวแส้ออกจึงคว้าดาบเข้าหาคิดฟันแส้ยาวขาดไป แส้ยาวม้วนพันดาบยาวไว้เว่ยสงผู้รู้สึกมีพลังมหาศาลขุมหนึ่งไล่มาตามตัวแส้ส่วนอกคล้ายถูกค้อนเหล็กกระแทกใส่ดาบยาวหลุดจากมือไป เซตึงตึงตึงถอยไปสิบกว่าก้าวกระแทกนั่งกับพื้นอ้าปากกลากโลหิตออกมา เจ้าถามลี่ชงพันถลานวูบหนึ่งมาถึงข้างกายเว่ยสงยื่นมือทาบกับกลางหลังของศิษย์ถ่ายทอดพลังเข้าไปรักษาการบาดเจ็บให้ อีกมือหนึ่งรวบกำเป็นหมัด กระแทกใส่เถี่ยชุนอี้ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ต่อเนื่องตามกันในอึดใจเดียวรวดเร็วดุจประกายสายฟ้า เทียชุนอี้ใจหายวาบโยนแส้ยาวทิ้งไล่ลามฝ่ามือปิดป้องต้านทานเสียงปงคราหนึ่งหมัดของเจ้าทามลี่โฉงนี้แทบกระแทกมันพัดตกลงจากเกวียน เจ้าทำลี่ชงแบ่งจิตใช้ออกเป็นสองทางยังมีอานุภาพถึงเพียงนี้ขอเพียงมันรักษาการบาดเจ็บให้แก่ศิษย์เสร็จสิ้นตัวเองคงต้องตายโดยไร้ที่กบฝังยังไม่ทันระงับสติเจ้าทำลี่ชงก็ต่อยหมัดที่สองตามติดมาถึง เจ้าทำลี่ชงยังกวาดสั่งว่า โกนเกวียน ศิษย์อีกสามคนขยับเคลื่อนไหวพุ่งปราดไปยังที่หลังเกวียนเถี่ยชุนอี้ใจสั่นสะท้านหมัดของเจ้าทำลี่ชงยิ่งมายิ่งหนักหน่วงตัวเองตกอยู่ในห้วงพ่ายแพ้ล้มตายไหนเลยปลีกตัวไปช่วยเหลือได้ ชั่วครู่ให้หลังที่ด้านหลังยังปราศจากซุ้มเสียงใดเจ้าทำลี่ชงกับรั้งหมัดล่าถอยกลับไปถึงมองที่หลังเกวียนอย่างเคร่งเครียด เถี่ยชุนอี้สงสัยใจยิ่งเหลียหน้ากลับไปเห็นที่หลังเกวียนยืนตระหง่านด้วยใจการดั่งเจดีย์เหล็ก ถือไม้เท้าข้างละเล่มศิษย์ทั้งสามของลี่ชงนอนเกิดการอยู่บนพื้นไม่ทราบตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่นี่ย่อมเป็นไม้เท้าคู่สุดยอดปี้คงฉิงไม้เท้าคู่สุดยอดหัวเราะฮาฮากล่าวว่าศิษย์ของพี่ลี่ทำงานบกพร่องเราลงมือจัดการแทนส่งพวกมันขึ้นสวรรค์ไป มิต้องให้ท่านขุ่นข้องรำคาญใจอีก เจ้าถามลี่ชงหน้าดำกล้ำเครียดกล่าวเสียงดังๆว่า พี่ปี้ไม่เห็นว่าลงมือด้วยอำมหิตไปหรือ ไม้เท้าคู่สุดยอดพอมาถึงก็เข็นฆ่าสังหารศิษย์รักของตนเอง การลงมือโดยไม่ไว้ไมตรีเช่นนี้แสดงว่าคิดพิสูจน์ความเป็นความตายกับตนเอง ไม้เท้าคู่สุดยอดหัวเราะออกมากล่าวว่าฉันใดฉันนั้นพลางกระชับไม้เท้าทั้งคู่สืบเท้าเข้าหาลี่ชงบังเกิดเป็นเสียงดังเชี้เชี้ย เปรียบกับตอนอยู่ที่ริมทะเลสาบซีหู ยังมีฝีมือรุดหน้ากว่าเดิม เจ้าถามลี่ฉงไหนเลยกล้าชะล่าใจชักดาบออกถือมั่นประดึกพลังลมปราณทั่วร่างมันทราบว่าพลังฝีมือของไม้เท้าคู่สุดยอดเดินในแนวทางแกร่งกร้าวตัดสินผลแพ้ชนะในไม่กี่ท่วงท่า เถี่ยชุนอี้บังเกิดความรู้สึกสมใจหวนนึกถึงลี่ชงท่านอาละวาดทั่วแผ่นดินคิดไปถึงวันนี้จะเผชิญ กับวิกฤตการณ์ด้วยท่านใดไม้เท้าคู่สุดยอดตวาดก้องคล้ายเป็นอาเซดิบาตยามแล้งเถี่ยชุนอี้ปวดแปลบที่รูหูเห็นว่าตนเองเป็นคนนอกยังแทบทนทานรับไม่ได้ ลี่ชงตกเป็นเป้าจู่โจมซึ่งหน้าไม่ทราบมีความรู้สึกใด เสียงโครมคาหนึ่งเว่ยสงที่เมื่อครู่ถูกเถี่ยชุนอี้ทำร้ายบาดเจ็บพลันล้มหงายลงกับพื้นหลั่งโลหิตจากทวารทั้งเจ็ดบนใบหน้ากลับสุกเสียงตวาดของไม้เท้าคู่สุดยอดกระแทกจนขาดใจตายเจ้าทามลี่ชงแม้มีพลังฝึกปรือลึกล้ำแต่เนื่องจากตกเป็นเป้าจู่โจมยังถูกตวาดจนใจสั่นสะท้านมือเท้าสะดุดติดขาดคราหนึ่งไม้เท้าทั้งคู่ของไม้เท้าคู่สุดยอด ฉวยโอกาสจู่โจมเข้ามาดุจมังกรร้าย เจ้าทำลี่ชงฝืนใจวกดาบฟันใส่ไม้เท้าดาบไม้เท้ากระทบกันบังเกิดเสียงดังสะท้านแก้วหู เจ้าทำลี่ชงถอยกายไปหลายก้าวทุ่มเทใช้ดาบยาวต้านทานการจู่โจมดุจลมคลุ้มฝนคลั่งของไม้เท้าคู่สุดยอดไม้เท้าคู่สุดยอดส่งเสียงตวาดไม่ขาดหูแต่และเสียงตวาดคล้ายฟ้าร้องกรอกหูจนเพลงดาบของเจ้าทำลี่ชงเริ่มสับสนไม้เท้าคู่สุดยอดกลับเพิ่มแรงกดดันใส่มันดุดล่อล่อคลื่นยอดฝีมือต่อสู้ช่วงชิงหากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดช่วงชิงมีเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งยากที่พลิกกลับกลายจบจนตายจึงเลิกลาไม้เท้าคู่สุดยอดเล็งโอกาสเหมาะ ควงไม้เท้าข้างขวากระแทกใส่สันดาบของลี่ชงไม้เท้าอีกด้ามหนึ่งหัวใส่ใบหน้าลี่ชง เจ้าถามลี่ชงแตกตื่นจนขวัญหายมันถึงกับได้ยินเสียงกระดูกทั่วร่างตัวเองหักสลายเบื้องหน้าสายตามืดทะมึนจบชีวิตไปในลักษณะนี้ ไม้เท้าคู่สุดยอดยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวรีบโคจรพลังลี่ชงผู้นี้ครองความยิ่งใหญ่ในฝ่ายมิจฉาชีพฝีมือมีฝีมือไม่ธรรมดามันจู่โจมอย่างสุดกำลังสิ้นเปลืองพลังลมปราณมากมายต้องพักผ่อนโคจรพลังค่อยฟื้นคืนมาได้ เทียชุนอี้ก็ต้านรับลี่ชงหลายหมัดพลอยเลือดลมพุ่งพล่านจึงฉวยโอกาสโคจรพลัง ผ่านไปประมาณทูบไหม้ครึ่งดอกพามาเกิดเสียงกูดุจมังกรคำราม ดังขึ้นที่ส่วนท้ายของเกวียนเงาร่างสูงตระหง่านสายหนึ่งดีดตัวขึ้นมา มาดว่าบนร่างแปดเปื้อนดินโคลนแต่สองตาเจิดจ้าดุจสายฟ้าใบหน้าเป็นประกายอันจำหลัดคือฟู่อิงซึ่งมีนามกระเดื่องเรื่องแผ่นดินเขาในยามนี้ไม่มีวี่แววว่า รับบาดเจ็บบอบช้ำแต่อย่างไร ไม้เท้าคู่สุดยอดระบายลมจากปากคำหนึ่งแงหน้าหัวร่อดังๆกล่าวว่าได้เห็นน้องฟู่ปลอดภัยเป็นปกติเราผู้พี่ชราปลาบปลื้มประโลมใจยิ่งน้องแซ่ฟู่ทุเลาจากอาการบาดเจ็บอย่างรวดเร็วคงต้องมีเคล็ดวิชาลับเฉพาะเหตุใดไม่เปิดเผยต่อคนในแนวร่วมเดียวกันหรือ ทั้งสองสบสายตากันถ่ายทอดบอกน้ำใจไมตรีอันลึกล้ำไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากกล่าววาจา ฟู่อิงกล่าวว่าฟ้าดินเป็นองค์ประกอบเดียวกันใหญ่ต้องแบ่งแยกเป็นเราท่านหรือขณะกล่าวดวงตาทอประกายปัญญาอย่างเปี่ยมล้นไม้เท้าคู่สุดยอดก็กล่าวจริงจังว่าท่านกล่าววาจาของท่านเรากล่าววาจาของเราย่อมแบ่งแยกเราท่านยังมีวาจาใดปราศจากเราท่านหรือ ทั้งสองหันเหหัวข้อสนทนาเริ่มถกถึงปัญหาเชิงปรัชญาฟู่อิงจึงกล่าวดังนั้นจำต้องลืมเราจึงจะคืนสู่องค์ประกอบเดียวกันฟ้าดินไม่ระคายเคืองเราย่อมไม่ระคายเคืองฟ้าดินไม่แพ้พ่ายเราย่อมไม่แพ้พ่าย มีแต่ลืมเราฟ้ามนุษย์จึงหลอมรวมเป็นหนึ่ง ไม้เท้าคู่สุดยอดกล่าวว่าเราคงอยู่อย่างยาวนานมาดว่าลืมเลือนชั่วครู่ชั่วยามมีส่วนช่วยต่อเรื่องราวได้อย่างไรหรือ ฟู่อิงกล่าวว่า ก่อนที่จะลืมเราต้องพยายามเราต้องพยายามถึงที่สุดยกตัวอย่างเลี้ยงวัวก่อนอื่นต้องสอหาวัวได้วัวแล้วค่อยปล่อยวัวหลังจากที่ปล่อยวัววัวจะเข้มแข็งถึงที่สุดจึงค่อยลืมวัวลืมคนคนและวัวล้วนลืมเลือนค่อยฝึกแนวทางว่างเปล่าบรรจบกลับคืนสู่แรกวิถีไม้เท้าคู่สุดยอดประสานมือคารวะต่อฟู่อิงจนจรดพื้นกล่าวว่า ได้สนทนากับท่านหนึ่งรอบยังเลิศกว่าบำเพ็ญตนสิบปีวันหน้าหากเราบรรลุวิถีเป็นผลจากการประทานบอกกล่าวของน้องเราต้องขอขอบคุณล่วงหน้าคนผู้นี้คิดอย่างไรก็กล่าวเช่นนั้นไม่ปิดบังอำพรางอันใด เถี่ยชุนอี้ฟังคำสนทนาโต้ตอบของทั้งสองคล้ายได้คิดปรุโปร่งถึงกับเคลิบเคลิ้มซึมเศร้า คนผู้นี้ก้าวขึ้นเป็นปรมาจารย์แห่งยุคถัดจากฟู่อิงกับไม้เท้าคู่สุดยอดเพราะสืบเนื่องจากสาเหตุนี้เอง ไม้เท้าคู่สุดยอดกล่าวว่า ไม่ทราบว่าการสู้สัพยุทธ์ระหว่างน้องเรากับบุพมารเมิ่งเชอสิงผลแพ้ชนะเป็นอย่างไรหรือ ฟู่อิงฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าผู้น้องอาศัยความได้เปรียบของดินฟ้าอากาศหนีรอดจากชะตากรรมอย่างหวุดหวิดไหนเลยกล้าโอ้อวดว่าได้ชัยเลย ไม้เท้าคู่สุดยอดกล่าวว่า เป็นแพ้หรือชนะวันหน้าย่อมมีบทสรุปตอนนี้หมู่มารร้ายสำนักทศเซียนออกอาละวาดอยู่ภายในเมือง ค้นหาอย่างเปิดเผยแสดงว่าได้รับความยินยอมจากฝ่ายมงโกลจึงกล้าเหิมเกริมถึงเพียงนี้มีสู้ให้เราสองย้อนกลับเข้าเมืองจะได้ขจัดภัยแก่แผ่นดิน ยามนี้เถี่ยชุนอี้ก็มีโอกาสสอบคำขึ้น จอมยุทธทั้งสองจับมือการขจัดมารนับเป็นบุญวาสนาของปวงชนบวกกับเจ้าสำนักทศเซียนฉายามือโลหิตลี่กง นำมารร้ายอีกสองคนออกจากเมืองเมื่อเช้าวานนี้ ยามนี้ภายในเมืองนอกจากฝูเหยาหงแล้วล้วนเป็นมือดีรุ่นที่สองขุมกำลังอ่อนลงกว่าเดิม เป็นโอกาสเหมาะที่จะกำจัดเขี้ยวเล็บมารร้ายฟู่อิงกล่าวว่าพี่เถียกล่าวมีเหตุผลไม่ทราบมือโลหิตลี่กงไปยังที่ใดหรือ เถียชุนอี้ตอบว่าพวกมันออกทางประตูเมืองตะวันตกตามข่าวคราวล่าสุดสมควรอยู่ละแวก จินชวนยูนาน ฟู่อิงหน้าแปรเปลี่ยนไปร้องเพราะว่าผิดท่าแล้วไม้เท้าคู่สุดยอดและเถียชุนอี้สงสัยใจยิ่งฟู่อิงขบคิดอย่างรวดเร็ว สาสางสภาพของเรื่องราวได้โดยคร่าวๆจากนั้นกล่าวว่าการไปของมือโลหิตลี่กงครั้งนี้อาจมุ่งเป้าไปยังสหายของข้าพเจ้าผู้หนึ่งข้าพเจ้าต้องออกเดินทางในบัดดลหวังว่าสามารถรุดถึงก่อนพวกมันเรื่องในที่นี้ต้องรบกวนท่านทั้งสองแล้ว ไม้เท้าคู่สุดยอดกล่าวว่า น้องเราจากไปอย่างวางใจ หลังจากเสร็จเรื่องครั้งนี้เราผู้พี่ชราจะกลับภูเขาไปบำเพ็ญเพียรกลับคืนสู่ชีวิตของคนดอย อาจไม่มีโอกาสพบกับน้องเราอีกขอให้ถนอมตัวฟู่อิงกูร้องดังยาวนานไม่กล่าวมากความเพียงตบไหล่ของไม้เท้าคู่สุดยอดพิ้วไกลจากไป สองยอดฝีมือที่มีชีวิตรอดจากการศึกที่วังสถานหันป่าเมื่อคราก่อนมิอาจไม่แยกทางกันทั้งสองคิดแยกจากก็แยกจากล้วนหมดจดชัดเจนปราศจากท่าทีอาลัยอาวรณ์ของชาวโลกอาทิตย์เคลื่อนคล้อยลงสู่ทิศประจิมย้อมครึ่งแผ่นฟ้าจนแดงเข้มไปทั้งแถบราตรีกาลใกล้ไกลเข้ามาแทนที่ ท่วงทำนองฟ้าดินหาได้เปลี่ยนแปลงเพราะการอยู่ร่วมแยกจากทางโลกไม่